นี่ครับกลุ่มฮอกครับทำก๋วยเตี๋ยวแจกเด็กๆบนดอยครับ
ทำไมพูดไม่เหมือนกันนะรอบนี้
แม่ครัวครับครัวคุณจ๋า หั่นลูกชิ้น วันนี้เด็กเราจะมากินกี่คนพี่เบสประมาณกี่ร้อยครับหรือทั้งหมู่บ้านเลย ทั้งหมู่บ้านเลยครับแจกทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ ของที่เรา เตรียมขึ้นมาครับ โอ้ย ลวกผัก เราไม่เน้นผักนะครับเราเน้นหมูให้เด็กอุดมสมบูรณ์ครับ นี่ครับเจ๊กำลังลวกก๋วยเตี๋ยวนะครับทีเด็ดนะครับทำกับข้าวก็เก่งนะครับ เก่งมากครับด่าผัวก็เก่งครับ
ว่าแล้วว่าแล้ว
แซวเล่นครับแซวเล่นนะอะไรหน่อย
ข้าวเหนียวสุกแล้ว
ไปสุกแล้วเราทำมาจากบ้านใช่ไหมมากินบนดอยอุ่นไป3อุ่นเลยใช่ไหม
ใช่ อุ่นอุ่นแรก
อุ่นแรกเหรอ
อุ่นแรกอุ่นแรก
ยังกินได้ใช่ไหม
ยังกินได้
กินได้
พี่เบสเอาตะแกรงมาตั้งเพิ่มครับไม่พอไงพี่เบส กลัวจะไม่พอ แต่มันจะเป็นมื้อกลางวันเนาะ ของเด็ก มื้อกลางวันนะครับ ในน้ำก๋วยเตี๋ยวของเราครับ
จ๋านี่ไง นี่จะทำให้นะเก่ง
อันนี้ลองกินเองก่อนใช่ไหม
ใช่จ้า
สองก้อนเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวนะเก่งไม่อิ่ม
เดี๋ยวไม่อิ่ม ใส่ผักลงไป เราไม่เน้นผักเน้นเส้นใช่ไหมเราเน้นหมูใช่ไหม
โอเคแต่พี่เมย์ไม่มีไงเดี๋ยวพี่เมย์ก็แม็ก
เราตื่นที่หลังกินก่อนนะครับ
แสบคอมาก อันนี้พริกกะเหรี่ยงแท้ๆเลย ช่วยเอาก่อน ลงจากนี่นะ
นี่ครับไอ้ของพ่อครัวแม่ครัว กินก่อนเดี๋ยวเราต้องทำให้เด็กอีก เดี๋ยวเราขึ้นไปถามนะครับว่าเด็กพักกี่โมงครับได้เตรียมเครื่องถูกครับ
พี่เก่งเอากระดูกเปล่า
กระดูกไว้ให้หมา พี่เนี่ยขอกระดูก มาเก่ง ว้าวน่ากินอ่ะ นี่ไงเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะครับ จะขายได้ป่ะไม่รู้ เดี๋ยวเราไปถามครูนะครับว่า เด็กพักกี่โมงครับและมีเด็กกี่คนครับเราได้เตรียมถูกครับ เด็กคนนี้มาแล้วครูมาแล้วเจอหน้าครูแล้ว ครูคนสวย เด็กพักกี่โมงครับ เด็กพักกี่โมง
11 โมง
11 โมงมีเด็กกี่คนครับ
30 กว่าคน
30 กว่าคน ได้เตรียมก๋วยเตี๋ยวถูกครับ
ชาวบ้านเขาไม่มากินหรอ
ชาวบ้านเอาให้เด็กก่อนครับ
โอเค
ครับ ไปเดี๋ยวขอไปแอบดูเด็กนิดนึง อ๋อนี่ครับเป็นเด็กเล็ก ดูปู หูตา ฝาชี
นี่ ใช่กันลงมาให้คนนี้ขึ้นไปอ่านมุ้งที่บอกขึ้นไปอ่านไป
อ่านดิ
ให้คนนี้ขึ้นไปอ่าน
อ่าน อุ้ยไม่อายด้วย
เดี๋ยวให้พี่ว่า เอาเมื่อนั่นอะไร
กออากะ
อ่า
ลออาลากะลา
อ่า
ชออูชูจอไอใจชูใจชออะชะนออีนีชะนี
เออ อะไรมอ
มออะมะ
มออะมะ
มออามะมออามะ
ปอ
ฟอไอไฟมะไฟ
ว้าว
อ้าว
มออามา
มอ
นออีนี
นออี
นออีนีมานี
อ่า
เก่งอ่ะ
ตออาละบออาบาละบัง
บออัมบัม
บออาบังละบัง
พระบาม
เออ
จออังจำ
ไม่ใช่สระ
จอไอใจ
จอ
อะไรเออ
ดออีดีใจดี
เออ
ใจดี
รออาละ ยอยอ
อะ
อะยะ
ยะ
ละยะ
เออ
ตอ อะ ตออะตะ ปออูปูตะปู ปอไอไป
นอ
นออานา
ไป
ไปนา
เออ กรออะ
กอรออากะทออะทะ
กระ
กะทะ
อ่า
ว้าว
นอ
ดอ
ดออูดูปออูปู
ดู
ดูปู
อ่า
หออูหู ตออาตาหูตา ฟออาฟา ตอ
ชอ
ทอ
ชอ
ชออีชีฝาชี
ว้าวเก่งตบมือเพื่อนหน่อย
อ่าเก่งมากอ่ะชุดได้เถอะ อ่าคนต่อไปต่อไป
เงียบปิ๊บเอ้ย นี่ก็
กออากะ
อ่า
ลอลากะลา ชอชูจอไอใจชูใจ
อ้าว
ชอชะ นอยนีชะนี
อ่า
มอมะ ไฟไฟ มะไฟ
เก่งเก่งเก่ง
มออามา นอยนีมานี รอระ ปอบังระบัง จอไอใจ จอยดีใจดี รอระจอยะ ระยะ
อ่า
ตอตะ โอปูตะปู
อืม
ปอไอไป นอนาไปนา
กรอ
กรอากะ
เออ
ทออาทะ กะทะ
กระ เออ
เปาดูปอปูดูปู โอหู ตอตาหูตา ว่าฝา ชาชี ฝาชี
ว้า
เอาตบมือให้เพื่อนแล้วจะไป
ว ตบมือเพื่อนหน่อยนี่ครับเด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะครับอันนี้
อันนี้
อนุบาล
อนุบาล
อุ้ยอนุบาลอ่านได้ขนาดนี้เป็นเด็กน้อยถือว่าเก่งกันนะ คร
เกู่
น่าจะสอนดีครับ ครูตั้งใจสอน
อนุบาลอันนี้อนุบาลอันนี้อนุบาลสอง
อนุบาล2
อันนี้อนุบาลสามสามคนอนุบาลสอง
อ๋อ
อันนี้จะเป็นเข้ามาใหม่อนุบาลหนึ่งอันนี้ฝึกเขียน
ฝึกเขียนอยู่
ใช่ยังไม่ได้ฝึกอ่าน เด็กก็เรียนรู้กอไก่ถึงขอนกฮูก
อันนี้โรงเรียนอะไรครับครู
สชบ้านละตะโกค่ะ
ราชโกนะครับ เด็กๆแล้วก็
เด็ก
ห้องนู้นเป็นเด็กมเด็ก
โตค่ะปหนึ่งถึงปหกเอ้ยปห้าใช่
อ๋อ อีกฝั่งหนึ่งแล้วป.6 มีไหม
อาจารย์
ไม่มีปหก
มีแค่ป.
ถึงปห้า
แล้วป.6 ไม่
ปหกรุ่นนี้ไม่มีค่ะ
อ๋อ
อืม
คือจบไปหมดแล้วป.6
ใช่ค่ะ
อ๋อคือจบไปหมดแล้วครับมีแค่ป.5 นะครับ มี30กว่าคนนะครับ
ไป ไม่ไป
บรรยากาศโรงเรียน เดี๋ยวเราก็จะไปทำก๋วยเตี๋ยวรอเด็กแล้วกันครับพัก5 โมงเช้านะครับ ว้าวอันนี้เรากินก่อนเด็กนะครับก๋วยเตี๋ยว
นู่นอันนู้นอยู่ตรงนู้นค่ะ
อะไรเนี่ย เดี๋ยวตกเนี่ยอะไรยางลบเหรอ
อร่อยไหม
ไม่ใช่ ขอเด็ก
อร่อยไหมพี่โอ๊ยที่จะมาก็บอกหน่อยสิคะ
เล่นอะไรคะ
อร่อยอร่อย
ปรุง
ต้อง พี่เบสกำลังลวกเส้นครับ เส้นหมี่ไหมพี่
เส้นหมี่ครับ
อันนี้แช่น้ำเปล่าแล้วก็ลวกใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับพ่อครัวครับ แต่ก่อนนี้เขาใช้ฟืนถ่านหุงใช่ไหมพี่เบส
ใช่ครับ
มันเลยหม้อดำ
เป็นหม้อของโรงเรียน
อ๋อนี่หม้อของเรียน
เขาใช้ฟืนครับแต่พอเรามาใช้แก๊สเรายืมหม้อเขามาก่อน
อ๋ออันนี้เราถังแก๊สเราเหรอพี่
ใช่ใช่
อ๋อ อันนี้ถังแก๊สเราครับ ที่นี่ก็ใช้เป็นฟืนถ่านโอ้ถ้าเอาลงไปเติมแก๊สก็ไม่ใช่ใกล้เนาะพี่
ตอนขึ้นลงมันลำบากครับ
ไกลมากเขาขึ้นมาก็ประมาณ6 ชั่วโมงกันมั้งเนี่ยที่เรามากันเนี่ย ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวสำหรับเด็ก 30 คน
เมย์บอกว่าเอาให้เอาให้ พี่เมย์บอกว่าไม่เอาให้ไม่เอาให้หนูก็จับ
คุณจ๋ากำลังทำอยู่นะครับ
เดี๋ยว
เลย
ครัวคุณจ๋าครับ
จะร่วง
ไม่ต้องเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหลังๆจะไม่ได้
เด็กโอ้โหขอโทษนะคะ สมมติไงพี่เมย์ขอโทษ
เด็กมี20 กว่าคนที่เนี่ย
เอ็งกินก่อนดิ
เมื่อเช้าเนี่ย
ไม่หรอแต่เขาบอก 30 กว่าคน
เห็นเยอะ
น่าจะไม่มาป่ะ
เออ
มาแล้วครับจัดเลี้ยงครับ
มีแต่ว่าต้องให้เด็กที่โรงเรียนกินก่อน
อันนี้กำลังเตรียมผักครับ
มาจริงด้วยเหรอคะพี่
หั่นผักครับ นิ้วตัวเองเอาไว้นะ
โอเคค่ะ
นี่ครับตื่นก่อนเข้านะครับ ตื่นแต่ตี 5เพื่อมาหั่นผักกันนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ลูกค้าร้อนน้ำอะไรเงี้ย พี่เวทกำลังลวกเส้นนะครับ ทำงานกันเป็นทีมครับ
สวยกว่าคนหั่นอีกนะคะ
คนรวยไง
คิดว่าคนสั่นคนหั่นสวยกว่า
โอ้ขอบคุณค่ะให้ช่องปังๆนะคะ
โอ้แค่พูดเล่นไม่เป็นไรไม่ต้องขอบคุณก็ได้
มืดนั่นน่ะ
เราเป็นมิตรกันใช่ไหม
มิจฉาชีพ
ใครอ่ะ
เองกินกันอะไรบ้างหน่อย
กินก่อนเถอะ
ไปเดินตาม
คนเลื่อยเส้น
ลองเดินนี่น่ะนั่น
เอาพี่จ๋าพูดดีๆนะ
no comment
นัดกันมา
มันไปมันเย็น
รักกันมาก็พี่จ๋าเงี้ยพี่จ๋าใช่ไหมพี่จ๋าค้างเหมือนกัน จำไม่ได้แล้วนะ
เบสคะคุณมาฟ้องอาเบสแล้วค่ะ
ทำร้ายหัวใจหนู
ครับ ไม่ทำร้ายหัวใจแล้วจ้า ตอนนี้ครูก็ปล่อยนักเรียนมาแล้วครับ มา กินก๋วยเตี๋ยวครับ
เอาเด็กๆก่อน
ครูก่อนเลยครูนำหน้า
กลัวอะไรล่ะลูก
เอาเด็กๆก่อน
เอาเด็กๆก่อน
เบบี้นะขึ้นไปนั่งหน้าเขามีกันเนอร์ต้องให้กินนะกินพร้อมกัน มาเนี่ย
ถือได้ไหมอ่ะคุณแนท
เนี่ยแม่เขาแม่มา
โอเคแล้วก็ไปเอาน้ำซุปตรงนู้น
ไปเอาน้ำเอามือมาเนี่ย
ไปค่ะเอาลูกอ่ะ
ค่ะเออ
ค่ะ
ค่ะเออ
เรามีอันเดียวเขามีเนี่ย
แถว
ต้องต่อแถวเห็นไหมคะ
เจ้าน้ำอะไรเส้นอะไรให้เด็กเลือก
ไม่ ย่า ยุ่งได้ไหม เรื่องมันจะวุ่นวาย ค่ะลูก
แม่นะ
แถวแล้วทำไมมาโรงเรียนสาย
ไปทำกันบ้านครูตีเลยไม่มา
มานี่
เอานะลูก พี่เบส ตัวเล็ก
ดีครับ
มากับเพื่อนนะ ร้อน ว่ามันร้อน
เพิ่มแล้วแหละคนมาเรื่อยๆใครไม่พร้อมค่อยมา
ร้อนนะคะ เอาถ้วยมา มาเร็ว
เยอะเด็ก
ร้อนนะคะ ตัวเล็กมา
น้องไม่เป็นไรไว้ให้มา ไม่เป็นไรไว้ให้มาเอาเสีย
ร้อนนะลูก แยกให้สองแถวได้นะคะ ใส่น้ำสองแถวนะคะ ร้อนนะคะ
เราได้ขี้ป่ายาย
ร้อนนะคะ